ล้ำหน้าโชว์
Firefox Private Relay บริการอีเมลใช้ครั้งเดียวทิ้งสำหรับคนที่ต้องการอีเมลไปลงทะเบียนเว็บที่คุณใช้บริการ คำว่าลงทะเบียนนะครับหลายคนน่าจะแบบว่ารู้สึกติดขัดตรงนี้นิดนึงเวลาเราจะใช้บริการจากสิ่งต่างๆบนโลกออนไลน์นะครับเข้าไปปุ๊บอย่างเช่นเราโหลดแอปมาหรือว่าเราไปเข้าเว็บไซต์ไปเจอบริการนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับเราอยากจะเข้าไปใช้บริการเพิ่มหน่อยนะพอกดเข้าไปปุ๊บอ้าวต้อง sign in ต้องลงทะเบียน register ก่อนพอ register เสร็จปุ๊บเราก็ไม่อยากจะใส่อีเมลหลักของเราเพราะว่าอีเมลหลักของเราเนี่ยเราก็ไม่อยากให้มันมีเนื้อหาเยอะจนเกินไปเดี๋ยวมันจะจัดการไม่ได้ใช่ไหมครับคือเราใช้อีเมลหลักเราลงทะเบียนลงไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะส่งโฆษณามาหาเราบ้างส่งคำเชิญชวนส่งนู่นมานี่ทำให้ inbox เรามันเต็มไปหมดแล้วมันก็จัดการยากทุกวันนี้ผมมีอีเมลวิ่งเข้ามาใน inbox หลักผมเนี่ยเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ150เมลอะจัดการยากมากเหนื่อยเนี่ยชอบมากข่าวนี้นะฮะเขาบอกว่าใครที่เจอปัญหาแบบนี้ก็มักจะแก้ปัญหาโดยการที่ไปสมัครอีเมลอีกอันนึงเอาไว้อันที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันน่ะเราก็สมัครไว้พอมีบริการไหนที่ต้องลงทะเบียนเราก็เอาอีเมลนั้นไปลงทะเบียนแล้วแป๊บเดียวครับอีเมลนั้นก็จะท่วม <laughs> address นั้นน่ะก็จะท่วมคุณก็ต้องไปสร้างใหม่อีกเหมือนทำไร่เลื่อนลอยอ่ะหนีไปเรื่อยๆหนีไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็เป็นเรื่องที่ดูแล้วน่าจะลำบากสักนิดหนึ่งเหมือนมีคนมีความต้องการแบบนี้เยอะครับ Mozilla เขาก็เลยเปิดตัวเป็น plug-in ตัวใหม่ขึ้นมานะฮะบน Firefox ชื่อว่า Firefox Private Relay เจ้าตัว Firefox Private Relay ตัวนี้มันสามารถสร้างอีเมล alias ขึ้นมาได้หรือจำลองอีเมลขึ้นมาแบบชั่วคราวได้ เพื่อเวลาเราอยากจะลงทะเบียนเว็บนี้ใช่ไหมครับแต่เราไม่อยากใช้อีเมลจริงเราก็ไปใช้ plugin ตัวนี้ใน Firefox ให้มันสร้างอีเมลจำลองขึ้นมา1อันเราก็เอาเนี้ยเข้าไปแปะถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดมีบางบริการเนี่ยที่มันไม่ได้ใช้แค่อีเมลอย่างเดียวมันต้องมีการยืนยันตอบกลับมาด้วยกับการ register ใช่ไหมฮะแล้วไอเมลที่ส่งไปที่เมลเนี่ยมันจะไปที่ไหนเราตั้งค่าใน plugin ได้ครับว่าไอเมล alias ตัวนี้เราจะให้มันชิ่งไปสักทีหนึ่งใช่ไหมกลับไปที่อีเมลหลักเราก็ได้อ้าวอีเมลก็กลับมาที่อีเมลหลักเหมือนเดิมสิไม่ไม่ไม่มันเปิดปิดได้แล้วมันก็ยกเลิกได้มันง่ายกว่ามากถ้าเราใส่อีเมลจริงเข้าไปเนี่ยมันไปยกเลิกมันยากบางบริการก็ไม่ยอมยกเลิกเลยก็จะดื้อดึงส่งหาเราอย่างเดียวแต่เนี่ยมันยกเลิกได้เราก็สร้างอีเมลปลอมขึ้นมาจาก Firefox Private Relay เสร็จแล้วเราเอาไปใส่ถ้ามันต้องการยืนยันเราก็ตั้งให้มันชิ่งมาที่อีเมลเรา forward มาพอเรากดยืนยันอีกครั้งหนึ่งปุ๊บเราก็ไปปิดใน setting เลยครับว่าไม่ต้องส่งอะไรมาอีกแล้วจบแค่นี้เราได้ Account เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเราได้ใช้บริการแล้วนะฮะเผลอๆเราอาจจะไม่ใช้บริการนั้นอีกก็ได้มีหลายคนนะครับที่อยากทำอย่างนี้เพราะว่าอะไรบางทีเราเข้าไปซื้อของเว็บนี้เราเจอสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยเราอยากลงทะเบียนแต่เราไม่ได้ซื้อบ่อยหรอกเราแค่ซื้อแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเพราะบริษัทนี้มันก็ขายสินค้าไม่กี่อย่างใช่ไหมเราก็ขายครั้งเดียวเราก็ไม่อยากจะให้อีเมลจริงๆเราไปไงนี่อันเนี้ยดีมากเลย Firefox Private Relay กดปุ่มปุ๊บระบบจะสร้างอีเมล address แบบใช้ครั้งเดียวแล้วก็กรอกลงเว็บไซต์ที่ต้องการให้เรากรอกลงไปหลังจากนั้นถ้าต้องการยืนยันเราก็ไปตั้งค่าได้แต่ถ้าไม่ต้องการยืนยันเราก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะฮะเสร็จแล้วเมื่ออีเมลนี้ไเราไม่ต้องการใช้แล้ว เราสามารถไปสั่ง delete ทิ้งได้ด้วย กดแล้วทำลายทิ้งเลย ลักษณะมันจะคล้ายๆกับบริการหนึ่งที่ Apple ทำบน iOS เพื่อช่วยให้คนใช้ iPhone นั้นสมัครลงทะเบียนใช้งานบริการต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เขาเรียกว่า Sign in with Apple แต่ Sign in with Apple นี่มันเหมือนเป็น Account อีก Account หนึ่งเลยที่จะเก็บข้อมูลเอาไว้ให้ โดยที่ไม่มายุ่งกับอีเมลเรา ซึ่ง Apple นั้นก็เป็นอีกวัตถุประสงค์หนึ่งนะเขาก็คือต้องการสร้างความสะดวกอีกอันหนึ่ง แต่ไอตัวเนี้ยมันเป็นเพียงแค่อีเมล address จำลองชั่วคราว 1 อัน ให้เราใส่ลงไปในบริการนี้ คราวหน้าเราจะไปใส่ที่อื่นอีก เราสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้ ไม่ต้องใช้อันเดิมก็ได้ แล้วเราก็ไม่ต้องไปจดจำนะฮะว่ามันคืออะไร ใช้ทีเดียวทิ้งเลยเหมือนกระดาษทิชชู่ <laughs> หลายคนน่าจะชื่นชอบตัวนี้นะครับ ใครใช้บริการอะไรไม่บ่อย แล้วไปเจอสิ่งที่ต้องลงทะเบียน แล้วก็เบื่อที่จะต้องใช้อีเมลจริง ลองหาดูครับปลั๊กอินตัวนี้นะฮะ ไม่รู้จะมีให้โหลดได้เมื่อไหร่นะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นข่าวมาว่าจะมีออกมาแล้ว ตัวนี้เป็นปลั๊กอินที่ไม่ได้อยู่ใน store ของ Mozilla หรือว่า Firefox โดยตรงนะครับ มันจะอยู่ใน GitHub ครับ มันเป็นโครงการ beta อยู่ เราต้องเข้าไปลงทะเบียน <laughs> เนี่ยต้องลงทะเบียนเห็นไหมแล้วเราจะใช้อีเมลไหนล่ะเรายังไม่มีอีเมลจำลองเลยอ่ะ ต้องใช้อีเมลจริงก่อนแหละ ลงทะเบียนกับ GitHub ก่อนนะครับ แล้วก็สมัครเป็นการทดสอบ beta ครั้งนี้ เราถึงจะได้ปลั๊กอินตัวนี้มา แล้วค่อยไปจำลองอีเมลอีกทีหนึ่งโอ้ยยุ่งยาก
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย Gadget ขั้นเทพ โดยเทพ Gadget The Digital STM ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ TT Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย TT Thermaltake AIS NextG เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King IT